สบายดีมีคำถามกลมกลมาถามคำถามก็คือผู้เท่ากับผู้แก่ผู้ใดเท่ากันผู้เท่ากับผู้แก่ผู้แก่ชราชิดสบายดีมีคำถามมาถามถ้าตอบถูกให้เลือกยาทุกข์แควเด็กดีกับสบู่เซอรี่พร้อมบอกพร้อมคำถามก็คือผู้เท่ากับผู้แก่ผู้ใดเท่ากันโอ้กับผู้แก่แล้วเนาะเท่าก่อน นิดเดียวนิดจริงได้เดวนี่ผููเท่ากับผูแกแต่ผููแกแกก่อนผู้เท่าผููเท่ากับผููแกผู้ใดเท่าันกันพูเท่าผููแกเด้เท่าแล้วแล้วก็แกกับผููแกแกก่อนผิดเป็นยังไงก็พดเลยอ้าก็พิดตัวกับผูแกหรอวะแกชิเป็นผูแกจังเลยผูเท่ากับผููแกพูไดเท่าคนกันก็ผูเท้าเอ้ผููแกผู้ไดก็แกได้ดึงด้วยแกได้แกเครื่อง้งแกเครื่องแกเครื่อ ผู้แก่นเด็กน้อยเท่้แกเ่ว่าเกับกเลนี้สุดมันกผู้เท่ากผู้แกผู้ดเท่ากันกับผู้เท่า้สบายดีมีคถามกลกลมาถามตอบทึกจะให้เลือกระหว่างยาดูแค่เด็กดีกับสบู่เซอรี่พ่อมบอกคำนามก็คือผู้เท่ากับผู้แกผู้ใด พวกเราอุ <łość> ้ยโอ้เลมลืมลืมเอรอนไรเรียสบู่เซอรี่เรียสบู่เซอรี่เมัอย่างไรอันนี้ยาทุกแก้วเด็กดีเอาอย่าทุกแก้วเด็กดีไอซี่ไปให้ลูกไอ